เราได้บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปตั้งใจให้แน่แน่วมุง่งตรงต่อหนทางพระนิพพานกันทุกๆุกคนนะลุกนะให้นั่งขัดสมาธิโดยเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวา ับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบาๆค่อนลูกพอสบายสบายใครๆกันตอนที่เราใครจะหลับ อย่าไปบีบเปลือตาอย่ากดลูกในตาเนะเจ๊ะแล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไร้กังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ลดให้ปล่อยให้วางทำใจให้ว่างว่างแล้วก็มาสมมุติว่าภายในร่างกายของเราปราศจากอวัยวะไม่มีปอดตัมา้ามไตหัวใจเป็นต้นสมมุติถ้าเป็นที่ลงโลงว่าง เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพร,โรงกลวงภายในใคลคลายท่อแก้วท่อเพชรใสใสเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรโงกลวงภายในใคลคลายท่อแก้วท่อเพชร ไสไสคราวนี้เราก็มาทบทวนถึงคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงปู่ผู้คนพบวิชาธรรมกายที่ท่านสรุปคำสอนธรรมะปฏิบัติว่าหยุด เป็นตัวสำเร็จหยุดเป็นตัวสำเร็จหมายถึงว่าเอาใจที่แบบไปแบบมาคิดเป็น,นเรื่องราวต่างๆนำกลับมาหยุดนิ่งๆจน่ในสู์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือท่านให้กำหนดบริกรรมนิมิตเป็นเพชรเม็ดหนึ่งที่ใสๆไม่มีตำหนิเลย แต่ประเภทนั้นกลมรอบตัวไม่ได้มีเหลี่ยมอะไรไม่มีเหลี่ยมเจริญในแต่มีประกายเหมือนเพชรที่ตองแสงเจอจ้ใให้อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดแล้วทั้งค้ายเอาใจยนยมาหยุดนิ่งๆที่กลางดวงใส รึกนึกถึงดวงใสพร้อมกับประกอบบริกรรมภาวนาว่าสัมมาอารหังสัมมาอารังสัมมาอารังเรื่อยไปเลยแล้วก็ทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอารังจะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใส กลางดวงใสๆนี่ท่านให้ทำอย่างนี้นะจ๊ะแล้หลังจากนั้นก็เป็นขั้นตอนของการหยุดนิ่งแล้วเนะีท่ทีนี้เรามาดูตรงนี้ในที่มันยากว่าจะทำใจอย่างไรเนี่ยมาหยุดอยู่ที่ฐานที่เจ็ดเพราะเราไม่คุ้นเคยเลย าใจมาอยู่ตรงนี้นะมันมีแต่ออกไปทั้งลูกตาทางหูทางจม,มูกทั้งลิ้นทางกายแล้วคิดเลื่อยเปื่อยไปแต่พอให้เอามาอยู่ตรงนี้เนะน,นี่ยที่ฐานิจเจี่มันยากยากนะจ๊ะตอนแรกๆเนี่ยยากสำหรับผู้ใหญ่ งําหรับเด็กเพราะว่าเด็กนั้นอนะระบบประสาทของเขามันทางกายวาจาใจเนะี่ยมันยังบริสุทธิ์อยู่ยังไม่ได้รับการหลอ่อหลอมด้วยระบบของความคิดคิดว่าจะเอาอย่างไรจะทำย่างไรเอาที่ไหนเอากับใครอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น ไอ้คิดไาจะเอายังไงเอาที่ไหนเอากับใครเนี่ยมันเลยทำให้ใจเนี่ยมันฟุง้งพอยิ่งอายุผ่านการเวลามามากเขาก็คุ้นเคยจนจินเพราะ,ะนั้นระบบประสาทจิตใจจริงไม่ค่อยจะบริสุทธิ์มักจะมองคือเธอคิดออกกันแล้วไป ว่าจะเอาที่ไหนเอากับใครเอาอย่างไรมันก็ไม่มีปัญหาไม่มีแรงกดดันแต่ถ้าคิดไม่ออกเลยว่าจะไปเอาที่ไหนเอาอย่างไรเอากับใครเนะี่ยมันมีแรงกดดันอีตรงนี้แหละมาเป็นความเครียดที่ทำให้ใจหมองไม่บริสุทธิ์แล้วถูกโลกหล่อหลอมอย่างนี้น ยิ่งโตนานวันเข้าก็ยิ่งหมองหนักเข้ายิ่งเครียดหนักเข้าการจะนึกไว้ที่ศูนย์กลางกายโดยใช้ระบบไม่คิดเนี่ยยากแต่เด็กง่ายเด็กเนี่ยอย่างลูกในอย่างนี้หรือเด็กตัวเล็กๆอ่ะควบกลควบแรงดังถึงสิบควบค พอบอกหลับตาเขาก็หลับตาพอบอกว่าให้มองไปกลางห้องเขาก็มองนะแต่เขามองเบาๆเขามองแล้วก็ไม่ได้คิด่ก็ให้มองเขาเขามองแต่ไม่ได้คิดเพราะนั้นจิตมันก็หยุดนิ่งกอบกับบริสุทธิ์อยู่แล้ว บริสุทธิในที่นี้คือระดับความอินโนเซนต์ไม่ใช่บริสุทธิ์ขนาดหมดอิเลดนะจ๊ะเพ mm hmm. ราะฉะนั้นมันก็เข้าถึงได้ง่ายแต่อย่างไรก็ตามผู้ใหญ่ก็ยังสามารถทำได้อย่าเพิ่งไปท้อกันซะก่อนที่นี่มันมีวิธีที่จะวางใจตรงนี้โนะดยเริ่มต้นตั้งแต่ปรับลูกในตา ต้องอยู่ในองศาเดิมอย่าก,กดลงไปโฟกัสไปที่ศูนย์กลางกายอย่างนี้ไม่ถูกคือพยายามที่จะโฟกัสยิ่งยิ่งกดลูในตาย,ยิ่งเครียดยิ่งเพ่งคิ้วจะขมวดเข้าหากันเลยล่ะแล้วลมันก็เหนื่อยมันก็ไม่ได้ผลอะไรเพราะจิตมันยาม ความจริงเนะี่ยเราไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเหมือนเราเดินไปเนี่ยตาเรามองไปข้างหน้าแต่เราสามารถรู้ได้ว่าคนข้างๆผู้หญิงหรือผู้ชายโดยที่ทั้งๆที่เรามองเหมือนไม่ได้มองนะคือเรายังมองอยู่แต่มองด้วยจิตสำนึกในสำนึกลึกๆ องผ่านอย่างนั้นแหะทั้งๆลูบตาเราอยู่ในองศาที่มองไปข้างหนา้าดูคนดูแผ่นป้ายดูรถลาแต่เรารู้ว่าข้างๆมีคนอยู่ผู้หญิงผู้ชายเด็กผู้ใหญ่ผู้เฒ่าถ้ามองอย่างนั้นมองผ่านๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราหลับตา อยาก,กดลูกในตาในถ้าเราไม่ฟังผ่านหรือฟุ้งจนลืมฟังคำคำนี้จะมีความหมายมากแก่เดียวคือลูกในตาจะอยู่ที่เดิมอยู่ในระดับที่เหมือนเรามองไปข้างหน้าแต่ละปิดและก็ะทำความรู้สึกของใจด้วยสำนึกที่ ละเอียดอ่อนมองเหมือนไม่ได้มองแต่ว่าไม่ได้มองมันก็เหมือนมองคล้ายๆมีมีละอองดาวเล็กๆเพชรใสๆที่มีคุณค่ายอย่างมหาศาล มากจนกระทั่งเราไม่กล้าที่จะไปแตะต้องไปสัมผัสมันมีคุณค่ามากเหลือเกินคือเราไม่สามารถจะไปแตะต้องได้ถึงจึงได้แตมม่มองผ่านๆมองผ่านๆให้เราทำความสํานึกอย่างละเอียดลึกๆสํานึกอย่างละเอียดลึกๆ ที่แผ่วเบาที่แผ่วเบาเบาถึงเพชรเม็ดนี้ที่ใสใสมีมูลค่ามหาศาลมองผ่านผ่านโดยลูกเดตายอยู่ที่เดิมแลททำความรู้สึกเป็นสํานึกอย่างละเอียดที่แผ่วเบา วางไว้ตรงกลางเพชรที่ใสๆนั่นแหละคือการนึกในใจอย่างนี้จะทำให้ใจละเอียดได้แ,แค่แตะแผ่วๆมองผ่านๆแตะแผ่วๆมองผ่านๆโดยสำนึกละเอียดลึกๆที่เบาๆ สบาย,บายคล้ายดวงดาวในอากาศที่เป็นธุลีประดุดละอองของดาวโปรยพุ่งมาที่ศูนย์กลางกายเป็นวกายละยิบระยับนั่นแหละลำมองอย่างนี้แล้วถ้าจะภาวนาก็ต้องภาวนาโดยไม่ได้ใช้กำลัง ถ้าใช้กำลังเขาเรียกว่าทองภาวนามันต้องเป็นเสียงสัมมาอรหันตที่ละเอียดอ่อนคลายเสียงเพลงที่เราชอบหรือบทสวดมนต์ที่เราขึ้นใจคลองปากขึ้นใจอย่างบทสวดสรนเริญคุณยายอย่างนี้เราคล่องปากขึ้นใจมันดังกล้องกับมาในใจ โดยไม่ได้ใช้กำลังในการท่องสัมมาอารังถ้าเราจะใช้ตั้งใช้แบบนี้ใช้ให้เป็นอย่างนี้ถึงจะถูกหลักวิชาในสำหรับผู้ที่วางใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดไม่เป็น,นต้องมั่นฝึกฝน สมมุติว่าวันนี้เราทำไม่ได้เพราะแรงไปอดที่จะไปโฟกัสไม่ได้กดลูกตามองไปไม่ได้ก็ช่างมันพรุ่งนี้ฝึกใหม่วางแผ่วๆแต่ถ้าแผ่วเกินไปเอ้าวมันเผลอลับหรือฟุง้งอละเราก็ฝึกใหม่นั่งฝึกยืนฝึกเดินฝึกนอนฝึก ทำภารกิจอะไรแล้วก็ฝึกฝึกไปเรื่อยๆเพราะมันไม่มีทางลัดอื่นใดที่จะให้เขาถึงจุดที่หยุดนิ่งได้นอกจากความพยายามแล้วก็หมั่นสังเกตปรับปรุงปรับใจเราทุกรอบทุกครั้งทุกวันถ้าเรามีฉันทะ ขนาดหลงไหลไม่ได้ตายเถอะต้องเอาให้ได้อย่างนี้เนี่ยเราจะสมหวังสักวันหนึ่งเราก็จะฝึกได้ทำได้เราจะรู้จักคำว่าพอดีเมื่อเราพอใจมันจะสบายสบายเช้าต่างประเทศยังไง เพราะเขาไม่รู้อะไรมาเลยเหมือนซื้อตัวไปดูหนังที่ไม่รู้เรื่องมาก่อนเขาฟังแล้วก็ทำตามอย่างง่ายๆแค่ทำตัวให้สบายตามใจให้สงบเดี๋ยวก็จะพบแสงสว่างพบดวงนำอย่างง่ายๆหลวงพ่อเชื่อว่าโลกหลวงพ่อทุกคนลักเรียนอนุบาล ฝันในฝันวิญญาทุกท่านทั่วโลกทำได้ถ้าได้ทำอย่างสม่สำเสมอและทำตามที่ได้แนะนำอย่างนี้นะเดี๋ยวเราจะสมหวังทีนี้ถ้าหากว่าเรายังมาวางใจไว้ที่ฐานที่เจ็ดยังไม่ได้เราก็จะเริ่มจากฐานอื่นไปก่อนก็ได้ เรามีความรู้สึกพึงพอใจชอบสบายใจจะนึกว่าตัวเราอยู่ในศูนย์กลางกายที่ขยายไปแล้วเต็มห้องสุดขอบฟ้าก็ได้แล้วปัจจเรานิ่งสบายๆมันจะมีแสงผ่านมาแวบ,บไปแวบบมาเป็นดวงก็มีข้างๆ ข้างหน้าข้างหลังสายว้าหลังบนก็มีก็เฉยไว้เล่นตัวไว้เรื่อยๆจะไปสนใจทั้งๆที่อยากมองใจจะขาดถ้าเราจ้องก็จะหายเพลอหายอีกเพราะนั้นนิ่งอย่างเดียวพอถูกส่วนแล้วเดี๋ยวจะมาอยู่ ณนะจุดที่เราพึงพอใจเองแล้วประจัยนมโดนโคนการงานแล้วก็น้อมเข้ามาที่ฐานที่เจ็ดหรือบางทีมันลงมาเองเลยเนะี่ยอยู่ตรงกลางใสบริสุทธิ์นี่ในะจมันจะเป็นอย่างนี้นะที่นี่ถ้าเรานึกดวงแก้วก็ไม่ออกองค์พระก็ไม่ได้เราก็นึกถึงนลวงปู่บ้าง คุณยายบ้านหรือจะนึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคยก่อนก็ได้เริ่มจากตรงนั้นไปก่อนจะเป็นเพชรดินจินดาผลละหมากลากไม้อะไรได้ทั้งนั้นแต่ต้องเป็นวัตถุสิ่งของที่นึกแล้วสบายใจใจสูงส่งบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นเราก็นึกอย่างนี้ไปก่อนก็ได้ไม่ผิดวิธี พอใจมันนิ่งใจมันสบายแล้วนะเดี๋ยวมันก็มาเองจากฟุ้งมากจะมาฟุ้งน้อยจากฟุ้งน้อยก็มาไม่ฟุง้งจากเมื่อก็จะมาสว่างมันก็จะเป็นไปตามขั้นตอนของมันใครที่นั่งแล้วมันยังฟุ้งอยู่ก็ช่างมันนะลุงนะ มันเป็นเรื่องธรรมดานะเราเป็นมนุษย์ธรรมดาเมื่อชีวิตประจำวันมันต้องคิดความคิดอะไรที่วนอยู่ในใจเรามากมันก็ฟุ้งมากถ้ามีความคิดอะไรอยู่ในใจเราน้อยมันก็ฟุ้งน้อยถ้าเราหัดตัดใจไม่อะไรเอาวอน หรือหัดถักใจให้ได้มันก็ฟุ้งน้อยถ้าตัดใจไม่ได้มันก็ฟุ้งมากเราก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาจะฟุ้งเป็นภาพเป็นเสียงหรือมาทั้งเสียงทั้งภาพก็ช่างมันช่างมันสองคำนี้แหละแล้วก็นั่งเฉยๆไปเรื่อยๆเ,เมื่อเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่ช้า มันจะฟุ้งอยู่ในระดับที่เราไม่ลำคาญทั้งๆท,ที่ฟุ้งเท่าเดิมแต่เราไม่ลำคาญนั่นเราเป็นต่อแล้วแล้วพอเรานั่งในครั้งถัด,ถดมารู้สึกว่าเออมันเริ่มโลง่งเริ่มโปรง่งเริ่มเบาเริ่มสบายเริ่มตัวขยายเริ่มรู้สึกตัวหาย หรือเวลามันหมดเร็วเหลือเกินนั่นก็เป็นมีเตอร์วัดเป็นเครื่องวัดว่าใจเราเริ่มรวมเป็นสมาธิแล้วแต่เขาเรียกว่าคันดิกะสมาธิยังเป็นสมาธิอ่อนๆอยู่ที่เราก็ฝึกไปเลยๆถ้าเราอักที่จะเข้าถึงพระธรรมกายอยากจะมีสุขที่แท้จริง อยากศึกษาเรื่องความจริงของชีวิตยอยากพ้นทุกข์อยากมีที่พึ่งที่ล,ลึกเราก็จะขยันฝึกฝึกไปเรื่อยเดี๋ยวสักวันหนึ่งเราก็จะสมบังแต่อย่าคิดเลยเถอดพิ่ตกกังนวลว่าโอ้กว่าจะเห็นคงตายมั้งก่อนตายมั้งหรือชาติหน้ามั้ง อย่าเลยเถิดไปขนาดนั้นนะลุงนะมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมันจะเร็วๆนี้แหละจุดที่จะถึงนะีมันใช้เวลาแค่วินาทีเดียวเท่านั้นแต่เวลาใจมันหยุดนิ่งๆได้ถ้าเราตั้งใจทำความเพียรกันอย่างจริงจังและมันปรับปรุงให้มันถูกหลักวิชา วินาทีเพชดวินาทีพลอยนั่นแนหะจะต้องมาถึงเราอย่างแน่นอนอาจจะคืนนี้ก็ได้อาจจะพรุ่งนี้ก็ได้เพราะจะนั่เห็นนั่งไอสบายใจไอเบิกบ้านห้แชมชื่นต้องนั่งอย่างนี้นะลูกนะมันทบทวนเอาที่แนะนำไปนะี คืนนี้กระเชงเคยใครเหนื่อยใครเพลียใครง่วงใครตึงก็ปล่อยให้มันหลับที่กลางกายกลางโอแห่งทะเลบุญใครเมื่อยก็ขยับฟงก็ลืมตาแล้วก็ว่ากันใหม่ทำอย่างนี้นะลูกนะให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวทุกทุกคนนล,ลูกนะต่างคนต่างนั่งกันไปยิบยบบนะจ๊ะ